สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดินป่ากันนะคะพี่น้อง จอดรถไว้หน้าปากทางค่ะ เราอาจจะเดินมันก็จะสายๆหน่อยเนาะ แต่ใช้มือจับนะคะ ไม่มีขากันสะเทือนเนาะ มาค่ะ พาน้องๆมาเดินป่า ก็มาประจำค่ะ มาทุกวันล็อกนั้นล็อกนี้แต่ละวันเนาะ อันนี้ฟืนที่เขาทำไว้ เป็นซุงที่เขาตัดไว้นะคะ ตั้งแต่ ก่อนจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงเนาะ ก็เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้ดีกว่า มันก็โล่ง มันก็มีที่เล่นนะคะ สำหรับเด็กๆ ตรงนี้จะเข้าตรงเหลี่ยมตรงนี้เลยก็ได้ หรือจะไปเข้าข้างหน้าก็ได้นะคะ นั่น อดัมไปถูกทางแล้ว นะคะ <laughs> เพราะว่ามาประจำนะคะ แต่หญ้ามันสูงก็ไม่อยากจะเข้าเท่าไหร่เนาะ ไปลูกไปเดินเลยค่ะ ไปครับ ก็ไปเล่นกัน ช้าเด็กหญิงวิ่งช้า เริ่มผลัด ไม่เล่นกันแล้วนี่ ค่ำแล้วมันก็จะมืดเร็วเนาะ เอ้า บ่พากันมาเลยบ่ หูหนูเหรอบ่ หาออกทางนั่งเปี่ยวนั่น เพื่อมันจะออกทางนี้เหรอลูก หนูหรือเปล่า มันจะมีรูท้ายบ้าน <laughs> ทางเข้าทางออก ไป กลับบ้านก่อน Komm Hause. Nach Hause, komm.
มาถึงตอนนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ